อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตกหนักเรื่องการละหมาดเรื่องการจ่ายซะกาตโดยเฉพาะเรื่องการจ่ายซะกาตเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ฟัรดูตกหนักลงมาในปีฮิจเราะห์ที่สองหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากนครมักกะฮ์เนี่ยไปอยู่นครมะดีนะห์ได้2 ปีปีที่สองอัลลอฮฺตะอาลาได้ฟัรดูตกหนักฮุกมเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายซะกาตลงมาให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเดือนชะบานพร้อมกับซะกาตฟิตรอห์พี่น้องครับเรื่องการจ่ายซะกาตนี้วะฮิยามินัชชะรออิอิลกอดีมะอุลามะส่วนหนึ่งได้ยึดถือพี่น้องครับว่าเรื่องซะกาตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งจากชะรีอะห์เหล็กยุคสมัยนบีรุ่นก่อนๆมีมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆก่อนจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิดาลีลิกอลอีซาอะลัยฮิสสลามวะเอาซอนีบิศศอลาติวัซซะกาเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนยืนยันนะคำพูดของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนาะเกี่ยวกับเรื่องอัลลอฮ์ได้สั่งเสียต่อท่านให้ทำการละหมาดและเรื่องการจ่ายซะกาต